สวัสดี เอฟ ซี ช่องกิ่งรถมือสองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกิ่งมีรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Commuter นะคะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาคันนี้เปิดขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แจ้งก่อนนิดนึงนะคะ รถที่กิ่งเอามารีวิวให้วันนี้นะคะ มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือติดจองแล้วนั่นเอง แต่ว่ากิ่งจะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันก็คือ รถของทางเพชรยนต์เรานะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกหลายคันเลยนะคะ เริ่มจากตรงด้านหน้านะคะ คันนี้เขาจะเป็น Minor Change โฉมใหม่นะคะ ตัวกระจังด้านหน้าเรียงยาวสองเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟหน้าฝั่งซ้ายขวา ไฟหน้าเดิมแท้จากทางโรงงานนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวคอมพิวเตอร์ปี สิบแปด คันนี้นะคะ โลโก้ Toyota ยังอยู่ชัด คันนี้นะคะ รูปทรงของเขานะคะ จะเป็นตัวหลังคาสูงนะคะ ที่เขาเรียกกัน อ่า ต่อมานะคะ จะพามาชมตรงหัวเก๋งด้านนอกกันนะคะ รายละเอียดภายในนะคะ ค่อนข้างใหม่ ค่อนข้างสวยนะคะ คุณภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของปั๊มเบรกหม้อลมเบรกนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตัวถังน้ำมันเบรกนะคะ ดูใสๆเลยนะคะ ไม่มีรั่วซึมหรือว่า รอยแตกร้าวแต่อย่างใดนะคะ หัวน็อตนะคะ เหลี่ยมกลมสวย ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมจากทางโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการถอดนะคะ การันตีได้เลยนะคะ รถของเรา เดิมแท้จากทางโรงงาน ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักหรือ จมน้ำมาแต่อย่างใดเลยนะคะ นี่นะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลย รอยจุดมาร์ค รอย คิว ซี ต่างๆนะคะ หมายเลขตัวถัง ยังชัดเจนทุกตัวอักษรนะคะ ในส่วนของตัวอินเตอร์นะคะ ลักษณะพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีการเอียงการล้มแต่อย่างใดเลย ส่วนตัวกรล็อกฝากระโปรงด้านหน้านะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ คุณภาพยังคงแข็งแรง สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตัวถังน้ำยาหล่อเย็นนะคะ อยู่ในปริมาณที่พอดีนะคะ ตามขีดที่กำหนดไว้เลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ สำหรับตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ถังฉีดน้ำยากระจกนะคะ คงสภาพเดิมๆ ใช้งานได้ตามปกติเลย ยืดหยุ่น อ่ะ ยืดหยุ่นได้ตามปกตินะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว เนาะ คุณภาพเดิมๆจากทางโรงงานนะคะ หัวน็อตต่างๆ ความเหลี่ยมยังคงชัดนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมจากทางศูนย์ทางโรงงานเลย นี่นะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยน นี่นะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ ยังคงชัดเจนเรียงกันกลมสวยแบบนี้เลย รถไม่เคยผ่านการทำสีนะคะ ไม่เคยผ่านการอ่ะตัดแต่งเครื่อง ฝากระโปรงก็เดิมๆแท้ๆเลย โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบ นี่นะคะ ไล่กันให้ดูชัดๆ เป็นจุดๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมกลมสวย เนาะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ รายละเอียดจุดมาร์กจุดแต้มสีต่างๆนะคะ ยังคงอยู่ยังคงเห็นชัดเจนนะคะ รอยจุดมาร์กด้านนอกด้านในยังคงอยู่นะคะ การันตีได้เลยนะคะ ตัวโครงสร้างทางเพชรยนต์ของเราคัดเกรดมาให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ท่านไหนที่ได้รถของทางเพชรยนต์ไปนะคะ ไว้วางใจได้อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเปิดขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ รถของเรามีให้เลือกหลากหลายคันเลยนะคะ ทั้งปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายคันเลยนะคะ เรามีรถเติมให้ลูกค้าตลอดนะคะ ตัวบอดี้ด้านข้างของตัวรถนะคะ รูปทรงยังคงชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ช่องไฟระหว่างประตู ไม่มีรอยเว้ารอยโค้งนะคะ ตรงๆให้ช่องไฟสม่ำเสมอได้แบบนี้เลย ฝาถังน้ำมันนะคะ ยังคงคุณภาพพร้อมการใช้งาน นี่นะคะ ถ่ายให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลย ตัวบอดี้นะคะ ส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ทุกอย่างยังคงเป็นเกณฑ์ตามมาตรฐานโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยนการขยับเลย ล้อเป็นล้อกระทะเดิมแท้จากทางศูนย์ทางโรงงานเลยนะคะ ดูแข็งแรงแบบนี้เลย ภายในซุ้มล้อด้านหน้านะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ ภายในซุ้มล้อยังดูแข็งแรง ยังดูทนทานนะคะ จุดตัว L ต่างๆ ยังคงเห็นได้ชัดเจน รอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันกลมสวย หัวน็อตทุกจุดนะคะ ทุกมุม ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย วันนี้อาจจะพามาดูแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือกิ่งเอามารีวิวเพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ จะได้รู้ว่าอ่าทางเพชรยนต์ของเรามีรถตู้ขายด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามที่กิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ ในส่วนของช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่นะคะ ตัวกระจกนะคะ บานแท้บานบานเดิมจากทางศูนย์ทางโรงงานเลย ไม่มีการเปลี่ยนการถอดนะคะ โลโก้ ป้ายมอกต่างๆยังอยู่ครบนะคะ บานแท้บานเดิมทุกจุดเลย เดี๋ยวพามาดูด้านในกันบ้างนะคะ ตัวประตูด้านข้างนะคะ คุณภาพยังสวยนะคะ รอยเว้ารอยโค้งต่างๆนะคะ นี่นะคะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเรียงกันกลมสวยแบบนี้เลย หัวน็อตใหม่ๆ ตัวยางขอบประตูนะคะ ก็คือยังดูใหม่พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ไม่มีการเปื่อยยุ่ยหรือว่าการฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะ คันนี้เขาติดม่านมาให้รอบคันเลยนะคะ ม่านสวยๆเลย มาดูตรงตัวเชื่อมตรงประตูกันบ้างนะคะ ประตูบานแท้บานเดิมไม่มีการเปลี่ยนการถอดนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ เม็ดอาร์คต่างๆยังคงชัดเจนนะคะ เรียงกันกลมสวยแบบนี้เลยนะคะ จะพาไล่ดูเป็นจุดๆนะคะ รถของเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ ถ้าลูกค้าได้คันไหนไปก็คือคุณภาพนี่การันตีให้แน่นอนนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมสวยนะคะ รูปสันของตัวบอดี้นะคะ ยังรอยเว้ารอยโค้งยังชัดเจนไม่มีรอยบุบรอยแตกนะคะ นี่นะคะ โครงสร้างตัวเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยเลย รถไม่ผ่านการทำสีไม่มีการตัดแต่งเครื่องหรือว่าตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดนะคะ ไม่แท้ไม่เดิมจากทางโรงงานนะคะ ออปชั่นด้านในนะคะ ตัวคันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย ส่วนตัวเบาะนะคะ ของเขาจะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ เป็นเบาะหนังสีเทาเทาอ่อนๆนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บไม่มีรอยแตกรอยปรินะคะ รายละเอียดใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะตรงกลางนะคะ สามารถพับขึ้นได้นะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ใช้งานก็สามารถพับเก็บได้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่นะคะ เบาะฝั่งคนขับ ใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับตัว Toyota Commuter นะคะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ แจ้งก่อนนะคะว่าอันนี้กิ่งเอามารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้รับชมตัวบอดี้ของตัวรถนะคะ รถของเราเป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมานะคะ ดังนั้นก็คือจะสามารถการันตีได้เลยอ่าต่อมานะคะ มาดูตรงห้องเครื่องของตัวรถตู้คันนี้กันดีกว่านะคะ ห้องเครื่องเป็นห้องเครื่องเดิมๆ สภาพเดิมๆ ใหม่ๆ สวยๆ เลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ จุด mark จุด คิว ซี นะคะ ยังคงชัดเจนยังอยู่นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีรอยเยิ้มหรือว่ารอยรั่วซึมของน้ำมันของเหลวต่างๆนะคะ คุณภาพยังยังคงคุณภาพอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวแบตเตอรี่ต่างๆนะคะ ดูใหม่ดูสวย หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย รอย คิว ซี ต่างๆนะคะ มี mark ไว้ให้เป็นจุดๆแบบนี้ เม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวย รถของเราการันตีทุกคันนะคะ โครงสร้างเดิมๆแท้ๆเลยนี่นะคะ ป้ายแผ่นเพจยังอยู่ไม่มีการถอดการแกะแต่อย่างใดเลยนะคะ หมุดสองฝั่งอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้ห้องเครื่องดูใหม่ดูสวยนะคะ พร้อมการใช้งาน ต่อมานะคะมาดูตรงห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่งนะคะ เป็นเบาะ วี ไอ พี เบาะใหญ่แบบนี้เป็นสีเทานะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บไม่มีรอยแตกรอยปรินะคะ นี่นะคะ ใหม่ๆสวยๆเลย ไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดนะคะ รถทุกคันเราเก็บงานให้ทุกคันนะคะ ลูกค้าจะได้ไปในสภาพของนาอาสภาพของนางฟ้าเลย นี่นะคะ ถ่ายให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตัวหนังสีเทานะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายของลายไม้แบบนี้นะคะ ขอบประตูไม่มีรอยแตกรอยบุบนะคะ เม็ดอาร์คยังคงชัดเจน บอดี้โครงสร้างเดิมๆจากทางโรงงานเลยนะคะ การันตีได้เลยรถไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ตรงรางประตูนะคะ ไม่มีผิดรูป เรียงยาวแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวย การันตีถึงตัวโครงสร้างนะคะ ตัวน็อตเชื่อมระหว่างประตูสไลด์นะคะ ไม่เคยมีการถอดแต่อย่างใดเลย บานแท้บานเดิมจากทางโรงงานนะคะ ทุกมุมทุกจุดถ่ายให้เห็นกันชัดๆ คันนี้นะคะเขาติดม่านมาให้รอบคันแล้วนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอน นี่นะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ หัวน็อตต่างๆนะคะ ถ่ายให้ดูกันทุกมุมทุกจุดเลย ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ จะเข้ามาดูรถก่อนก็ได้นะคะ ที่บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกค่ะ เข้ามาได้เลย บริษัทเปิดทุกวันนะคะ หกโมง อ่ะ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมของห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวช่องแอร์ด้านบนนะคะ สามารถใช้งานได้ อ่า ได้ตามปกติเลย นี่นะคะ ประตูไม่มีตกขอบนะคะ รอยเว้ารอยโค้ง ยังดูสวยงามนะคะ นี่นะคะ ประตูไม่มีตกขอบอย่างแน่นอน ช่องไฟต่างๆนะคะ สม่ำเสมอกันแบบนี้ นี่นะคะ รางสไลด์นะคะ ไม่มี อ่า ไม่มีรอยแหว่งรอยเว้านะคะ ก็คือเป็นเส้นเรียงยาวๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สีเป็นสีแท้สีเดิมจากทางโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยนสี ไม่มีการทำสีนะคะ รถของเราไม่มีตัดแต่งเครื่องแน่นอน การันตีได้เลยนะคะ ตัวฝาท้ายของเขานะคะ เขาจะมีตรง อ่า กระจกสะท้อนหลังมาให้นะคะ พร้อมการใช้งานเลย ตัวไฟท้ายก็เรียวยาวแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ สำหรับตัว อ่า ตัวหลอดไฟเนาะ ตัวกระจกไฟด้านท้ายนะคะ ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นสีแดงนะคะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ รถไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ เดิมแท้จากทางศูนย์ทางโรงงานเลย การันตีให้เลยนะคะ รถที่เอามารีวิวให้ผ่านเกณฑ์แล้วทุกคันนะคะ รถของเราเก็บสภาพให้หมด ลูกค้าไม่ต้องกังวลตรงนี้เลย นี่นะคะ ตัว อ่า ไฟถอยดวงที่สามนะคะ อยู่ด้านหลังแบบนี้พร้อมตัวกระจกสะท้อนหลังนะคะ อ่า ตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ จะเห็นได้ว่าโครงสร้างทุกอย่างนะคะ ยังเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ใหม่ๆสวยๆเลย ตัวพรมด้านบนไม่มีรอยเปรอะเปื้อนนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ หัวน็อตยังดู อ่า เหลี่ยมกลมแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโช้คนะคะ ตัวค้ำระหว่างฝากระโปรงด้านหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน็อตนะคะ เชื่อมระหว่างฝากระโปรงกับตัวรถนะคะ ไม่มีการถอดการขยับนะคะ สังเกตได้นะคะ หัวน็อตเป็นเหลี่ยมรูปทรงสวยงามแบบนี้นะคะ การันตีได้เลย ไม่มีการถอดการขยับแน่นอนนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวายังคงคุณภาพแข็งแรง ตัวเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยนะคะ ดูได้จากตัวโครงสร้างนะคะว่ารถที่เรานำมารีวิวให้คัดเกรดคุณภาพดีขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะหัวน็อตแต่ละจุดทุกมุมทุกจุดไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย ไล่กันให้ดูทีละจุดเลยนะคะ คันนี้เขามีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ หัวหัวน็อตต่างๆ รูปทรงยังอ่าเป็นเหลี่ยมกลมชัดนะคะ รายละเอียดตัวรถคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ดูกันโครงสร้างกันชัดๆเลยนี่นะคะ หัวเสาตัวโช้คนะคะ แข็งแรงทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีมาให้สองฝั่งแบบนี้เลย รูปทรงตัวรถนะคะ ฝั่งขวา รอยเว้ารอยโค้งต่างๆของตัวบอดี้นะคะ ยังคงชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยแตกของตัวชุดสีนะคะ การันตีคุณภาพให้อย่างแน่นอนนะคะ รถของเราเป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมานะคะ โครงสร้างประตูด้านหน้านะคะ เดี๋ยวพามาดูกันชัดๆเลย มีม่านมาให้นะคะฝั่งนี้ ตัวอ่าตัวยางขอบประตูยังดูแข็งแรงพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ลอกอ่าไม่เปื่อย ไม่ยุ่ยนะคะ ไม่ขาดนะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ใหม่ๆ สวยๆเลย รอยส่วนเว้าส่วนโค้งของตัวประตูนะคะ เดิมแท้จากทางโรงงานนะคะ ประตูไม่ตกขอบนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยร้าวนะคะ รายละเอียดตรงไหนที่มันอ่าอาจจะมีเลอะบ้างนะคะ ทางเราเก็บรายละเอียดให้หมดเลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลตรงนี้เลยนะคะ วันนี้กิ่งก็จะมารีวิวถ่ายให้ดูกับตัวโครงสร้างรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจก็เข้ามาดูที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้นะคะ นี่นะคะ ตัวน็อตรอยเชื่อมต่อประตูนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย คงคุณภาพชัดเจนนะคะ หัวน็อตใหม่ๆ เหลี่ยมกลมคมชัดนะคะ นี่นะคะ รายละเอียดของตัวรถตัวตัวอ่า Toyota Commuter คันนี้นะคะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ท่านไหนที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันดูก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ เจ็ดสอง หกหนึ่งห้าสอง รถของเรามีทั้งปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ หรือท่านไหนที่ต้องการรถรุ่นไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถาม อ่า สอบถามกันก่อนได้นะคะ เรามีรถเข้ามาทุกวันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ต่อให้รถคันนี้จะมีเจ้าของแล้วนะคะ แต่กิ่งก็ยังมีอีกหลายคันที่รอ support ลูกค้าที่เป็นตัวโฉมเดียวกัน อ่า ปีเดียวกันนะคะ ราคาสวยๆเลยนะคะ ติดต่อมาที่เซลล์กิ่งเพชรยนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้กิ่งต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะ กิ่งจะพาไปรีวิวรถคันไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในการรีวิวของกิ่งนะคะ